Content Marketing สำคัญยังไงกับธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ ถึงแม้เป็นคนคนเดียวกันนะครับ แต่พฤติกรรมนะครับในการเล่นแต่ละแพลตฟอร์มนั้นย่อมแตกต่างกันออกไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกผมสองคนนะครับในรายการ Digi เอฟเอ
เอฟ เอคิว
คิว ผมน็อตครับ
ฟ้าค่ะ
พวกเราสองคนนะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการแบบเดิมเลยครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ มาพบกับพวกเราในหัวข้ออะไรครับฟ้า
Content Marketing สำคัญยังไงกับธุรกิจออนไลน์ค่ะ
แค่ฟังหัวข้อก็น่าสนใจแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ทำไม Content Marketing ถึงสำคัญครับฟ้า
ฟ้าต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Content Marketing เนี่ยเป็นการผลิตเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราทำให้เขาเกิดความสนใจค่ะ และเขาก็จะจดจำสินค้าของเราได้แบบ Brand Awareness รวมไปถึงการจงรักภักดีต่อแบรนด์ของเราอย่าง Brand Loyalty โดยที่เราเนี่ยจะไม่ยัดเยียดหรือว่ามุ่งเน้นเพียงการขายอย่างเดียวค่ะน็อตแต่เราจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยประทับใจจนเปลี่ยนสถานะจากผู้อ่านผู้ชมกลายมาเป็นลูกค้าของเราค่ะ โดยผลิตออกมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Content Blog Infographic E-book Podcast เว็บไซต์ หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย นี่แหละค่ะ การไม่ยัดเยียดโฆษณาให้กับลูกค้ามากจนเกินไป จะทำให้ลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาอ่านคอนเทนต์ของเรานะคะ รู้สึกเปิดใจ มีความรู้สึกต่อแบรนด์ในเชิงบวก หรือบางคนเนี่ยอาจนำไปสู่การแชร์ต่อได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่นโซเชียลมีเดียอยู่ใช่ไหมคะน็อตน็อตเคยไหมเล่นแล้วก็เลื่อนฟีดไปเรื่อยๆเจอโฆษณาแบบตรงๆเลย
โอ้เคยครับ อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเลื่อนไป่
ใช บางทีเราเลื่อนผ่านด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ ตรงนี้นะคะจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอ่านเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าตรงนี้คือโฆษณาค่ะ แต่หากตัวแทนคนนั้นๆนะคะ โพสต์เกี่ยวกับความรู้เรื่องประกัน การเลือกแบบประกันต่างๆ หรือว่าการดูแลสุขภาพเนี่ย เราก็อาจจะหยุดอ่านเพื่อเก็บเป็นความรู้เก็บไว้ รู้สึกว่ามีประโยชน์กับตัวเอง แล้วเราก็อาจจะกดถูกใจกดติดตามเพจนั้นไว้ค่ะทำให้เราเห็นบ่อยยิ่งกว่าเดิมอีก และเมื่อเราเห็นบ่อยเรื่อยๆนะคะ จนเราจำได้ ในวันหนึ่งที่เรามองหาการทำประกัน เราก็จะนึกถึงเขาเป็นเจ้าแรกหรือว่าคนแรกเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ทำคอนเทนต์ยังไงดีคะให้เหมาะกับแต่ละแพลตฟอร์ม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ ถึงแม้เป็นคนคนเดียวกันนะครับ แต่พฤติกรรมนะครับในการเล่นแต่ละแพลตฟอร์มนั้นย่อมแตกต่างกันออกไปครับ รวมถึงการเสพสื่อในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับย่อมไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันที่แพลตฟอร์มแรกกันเลยดีกว่าครับ แพลตฟอร์มที่หนึ่งนะครับ Facebook ครับ ตั้งแต่ Facebook นะครับเข้ามาในไทยนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองนะครับ เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากคนไทยนะครับเป็นคนที่กลัวตกเทรนด์หรือว่ากลัวตกข่าวสารครับทำให้อัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และยิ่งมีช่วงแพร่ระบาดโควิดเข้ามานะครับทำให้คนนั้นถูกกักตัวไหนจะ work from home อยู่บ้านครับทำให้คนนั้นใช้เวลาอยู่ที่บ้านนานมากยิ่งขึ้นครับและคนส่วนมากนะครับเลยสนใจดูวิดีโอนะครับเป็นส่วนมากนั่นเองครับซึ่งคอนเทนต์นะครับที่โดดเด่นใน Facebook นะครับมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งนะครับคือการไลฟ์สดขายของนะครับหรือจะเป็นการให้ความรู้ต่างๆนะครับข้อที่สองนะครับรูปภาพที่มีบทความสั้นครับฟ้าหรือว่าจะเป็นการสอนหรือ how to ก็ได้ครับในบทความนั้นๆและข้อสุดท้ายนะครับคือวิดีโอสั้นนะครับไม่เกิน สามถึงห้า นาทีครับแพลตฟอร์มที่สองนะครับ Instagram หรือตัวย่อเรียกว่า ไอ จี กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ยอดนิยมครับบนสื่อโซเชียลมีเดียครับเชื่อไหมครับว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดสำหรับแบรนด์สินค้าทั่วโลกเลยครับโดยเฉพาะในแง่การบอกเล่าเรื่องราวนะครับผ่านแบรนด์สินค้านะครับในชุมชนที่เป็นศิลปะแห่งความสวยออกงามครับและแสดงความเป็นตัวตนนะครับที่ดูดีและสวยออกมาครับซึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับมีทั้งหมดสามข้อครับหัวข้อแรกเลยนะครับคือหนึ่งภาพเบื้องหลังในการถ่ายทำครับฟ้าหรือว่าจะเป็นขั้นตอนการทำอาหารและการถ่ายแฟชั่นนั่นเองครับหัวข้อที่สองนะครับคือคำคมหรือข้อความสื่อสารที่มันโดนใจนั่นเองครับและข้อที่สามนะครับการถ่ายสาธิตการใช้งานไม่ว่าจะเป็นสินค้า how to นะครับหรือสไตล์การแต่งตัวเท่ๆนั่นเองครับผมแพลตฟอร์มที่สามนะครับ Twitter ครับพฤติกรรมการเล่นของคนไทยนะครับใน Twitter นะครับจะมีการแสดงความคิดเห็นครับแบบเรียลไทม์ณขณะที่เราดูไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครดังหรือหนังครับนี่แหละครับคือโอกาสสำหรับแบรนด์สินค้าต่างๆที่ต้องการเจาะกลุ่มลูกค้า Twitter ครับที่มีความสนใจในด้าน Entertainment อย่างดีนะครับซึ่งคอนเทนต์นะครับที่นิยมใน Twitter นะครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบเรียลไทม์ณเวลานั้นครับหรือกระแสที่มาแรงครับอย่างเช่นนะครับหนังที่กำลังมาแรงหรือซีรีส์ยอดฮิตครับหรือจะเป็นอย่างเช่นน้องมิลลีครับที่ได้ไปร้องเพลงครับทำให้เกิดกระแส fever ข้าวเหนียวมะม่วงครับแต่มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งครับคือในการทวิตเตอร์แต่ละครั้งนะครับข้อความจำกัดเพียง สองร้อยแปดสิบ ตัวอักษรเท่านั้นครับแพลตฟอร์มที่สี่นะครับ ไลน์ Official Account ครับที่ใช้ในการ broadcast ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับในการตื่นนอนนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือจับมือถือครับเปิดแอป ไลน์ นะครับเช็คข้อความส่วนตัวหรือว่าจะเป็นงานนะครับ ไลน์ นะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแบบที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองครับเชื่อไหมครับว่าคนไทยนะครับใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยสูงถึงประมาณ ห้าสิบ ล้านคนครับเกินครึ่งนึงของประเทศไทยแล้วครับดังนั้นเองนะครับคนไทยนะครับคุ้นชินกับการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ไปแบบไม่รู้ตัวครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารหรือการส่งข้อความการซื้อของนะครับต่างๆนะครับทำให้คนไทยนะครับถนัดในการแชทพูดคุยในการซื้อสินค้าด้วยนั่นเองครับดังนั้นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนไทยถนัดแชทสอบถามหรือพูดคุยกันครับก่อนซื้อสินค้าครับซึ่งคอนเทนต์ส่วนใหญ่นะครับใน ไลน์ โอ เอ เราจะได้รับเป็นข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับหรือ How to เทคนิคต่างๆที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าครับ ซึ่งในการ broadcast หนึ่งครั้งนะครับ จะสามารถใส่บอลลูนได้สูงสุด ห้า บอลลูนครับ แพลตฟอร์มที่ ห้า นะครับ TikTok ครับ เมื่อคนไทยนะครับต้องกักตัวเนี่ยจะ work from home อยู่ที่บ้านนะครับทำให้เกิดอาการเครียดและเบื่อการอยู่บ้านครับทำให้ TikTok ครับกลายเป็นกระแสไวรัลที่เกิดขึ้นมาครับ เนื่องจากเป็นวิดีโอคลิปสั้นครับที่มีความสนุกสนานตลกเฮฮาได้เสียงหัวเราะนั่นเองครับ ซึ่งคอนเทนต์วิดีโอนะครับที่เหมาะในแพลตฟอร์ม TikTok ครับคือเป็นแนวตั้งขนาด เก้าต่อ สิบหก นั่นเองครับคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับจะเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้การท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวสารณเรียลไทม์เวลานั้นๆครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถตัดต่อวิดีโอใส่เอฟเฟกต์เพลงได้ง่ายๆเลยครับ แพลตฟอร์มสุดท้ายแล้วนะครับ แพลตฟอร์มที่ หก นะครับคือ YouTube ครับ ตั้งแต่ YouTube นะครับได้เปิดเป็นทางการนะครับในประเทศไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะจะเห็นได้ว่านะครับมีคนไทยใช้งานแพลตฟอร์มนี้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีผู้ใช้งานนะครับบน YouTube นะครับสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฟ้า จากจำนวนประชากรที่ใช้อยู่บนโลกออนไลน์ทั้งหมดครับในประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งคอนเทนต์นะครับสำหรับ YouTube นะครับจะเน้นให้ความรู้เฉพาะทางนะครับในแต่ละหมวดหมู่นั่นเองครับ และรวมถึงความบันเทิงทั้งหมดนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้านั้นเจาะจงหรือจงใจเข้ามาค้นหานั่นเองครับข้อที่สามนะครับน้องอยากให้ฟ้าลองยกตัวอย่างแบรนด์ครับ สองถึงสาม แบรนด์นะครับที่ทำคอนเทนต์ในแต่ละแพลตฟอร์มครับ
เดี๋ยวฟ้ายกตัวอย่างบนแพลตฟอร์ม Facebook ก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ เอาเป็นร้านโจรสลัดละกันค่ะ ร้านโจรสลัดเนี่ยเป็นร้านสลัดร้านหนึ่งนะคะ ที่ก่อตั้งโดยคุณก้องอาริยะ แล้วก็คุณพลอยยานิน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยคุณก้องได้ตรวจพบก้อนเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง คุณก้องเลยอยากทานผักมากๆ อยากทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าเชื่อว่าอาหารที่ดีเนี่ยจะช่วยลดการเกิดโรคต่างๆ ทั้งสองท่านนะคะ ได้ชิมน้ำสลัดของน้าโจร ซึ่งพบว่าอร่อยมากๆ ก็เลยเรียนรู้สูตรนำมาเปิดร้านอาหาร ผลิตเมนูอาหารสุขภาพออกมามากมาย เต็มไปหมดเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็มีผลิตคอนเทนต์ลงบน Facebook มีกราฟิกที่สวยงาม รวมถึงตัวการ์ตูนที่เป็นเอกลักษณ์ ออกมาให้ความรู้ด้านสุขภาพ เช่น อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง และอาหารที่ควรเสริม หรือจะเป็นอาหารที่ทำให้หน้าแก่หน้าเด็ก การแนะนำการทานผลไม้ซึ่งตรงนี้นะคะ จะสื่อถึงอาหารโดยตรง หรือการแนะนำอาหารที่ควรแช่เย็น วิวัฒนาการของกล่องข้าว ตรงนี้นะคะจะเป็นการสื่อทางอ้อมถึงร้าน แต่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเหมือนกันค่ะ และยังรวมไปถึงการอธิบายโรคภัยต่างๆ และการตามเทรนด์อย่างข้าวเหนียวมะม่วงที่ผ่านมานะคะ นับเป็นเพจ Facebook ที่ผลิตคอนเทนต์ด้านการดูแลสุขภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คนจำภาพลักษณ์ของแบรนด์ในมุมของการดูแลสุขภาพและอาหารที่ดีแก่ร่างกายค่ะทำให้ผู้คนนะคะชอบติดตามคอนเทนต์ของทางเพจ รวมถึงการแชร์ต่อเพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณะด้วยนะคะ และเมื่อเราอยากทานสลัดหรืออาหารที่ดีแก่สุขภาพเนี่ยเราก็จะนึกถึงโจรสลัดเป็นอันดับต้นๆเลย เนื่องจากว่าเราเนี่ยเสพคอนเทนต์จากเพจมาเป็นเวลานานตลอดค่ะแล้วก็เดี๋ยวฟ้ายกตัวอย่างอีกสักหนึ่งช่องทางแล้วกันค่ะน็อตเป็น
ได้เลยครับ
TikTok ดีไหม
ได้ TikTok ก็ได้
อ่าถ้า TikTok นะคะจะมีแบรนด์ Diamond Grains นะคะ ซึ่งเป็นกราโนล่าคลีนเจ้าแรกในไทยเลยจากบริษัท Bunch Time กรรมการผู้จัดการก็คือคุณชนิสาแล้วก็คุณวุฒิการนะคะ อย่างที่หลายๆคนเรียกติดปากกันคือพี่อูนพี่แพ็ค โดยทั้งคุณอูนแล้วก็คุณแพ็คนะคะน็อตได้ทำ Content Marketing ออกมามากมายหลากหลายด้วยตนเอง เป็นการแสดงตัวตนอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะว่าเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร รวมทั้งการเรียกตัวเองว่าพี่อูนพี่แพ็คนะคะ ตรงนี้จะเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าใกล้ชิดกับคุณอูนคุณแพ็คมากๆ แล้วก็กล้าที่จะพูดคุยด้วยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ที่ผลิตออกมานะคะน็อตได้มีการแสดงในมุมของความน่าเชื่อถือของทางแบรนด์ค่ะ โดยคุณอูนและคุณแพ็คนะคะ ได้บินไปที่อเมริกา ไปดูฟาร์มแคนเบอรี่เล่าเรื่องราวขั้นตอนต่างๆ ให้เราฟังผ่านคลิปนั้นเลยค่ะ ส่วนตัวคุณอูนเองนะคะ ก็ได้แสดงความน่าเชื่อถือของตัวเอง ด้วยการขึ้นเวทีไปพูดกับทาง TED Talk แล้วก็ถ่ายคลิปมาลงโซเชียลมีเดียค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีการแสดงถึงการใช้สินค้าจริงในชีวิตประจำวันด้วย อย่างเช่นคุณอูนเองนะคะ ก็จะมีการถ่ายคลิปทานกราโนล่า และตัวคุณแพ็คเองนะคะ ก็มีการจัดเรียงสินค้าสอดแทรกอยู่ในคลิป ให้เราเห็นเหมือนเป็นชีวิตประจำวันทั่วไปที่เขาทำกันอยู่แล้วค่ะ และในทุกๆ ครั้งนะคะที่ทางแบรนด์เนี่ยได้มีการออกรสชาติใหม่คอลเลกชันใหม่หรือว่าการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ทั้งคุณอูนแล้วก็คุณแพ็คเนี่ยจะมีการบอกเล่าเรื่องราวสั้นๆ บอกที่มาที่ไป ให้คนดูรู้สึกว่าสนใจอยากลองใช้สินค้าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรวมไปถึงการรับฟังความเห็นของลูกค้า โดยการตอบคำถามคุณอูนกับคุณแพ็คนะคะ ตอบคำถามผ่านทั้งทางช่องคอมเมนต์หรือบางทีก็เลือกคำถามออกมาทำคลิปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะทำให้ผู้ชมจะรู้สึกว่าไม่ใช่การสื่อสารทางเดียว รวมไปถึงการสร้าง brand awareness และ brand loyalty ได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ
สรุปนะครับในการทำคอนเทนต์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นะครับได้หันมาสร้างคอนเทนต์ในแต่ละแพลตฟอร์มกันเป็นจำนวนมากนั่นเองครับหรือเรียกอย่างว่า Content is the king ครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับทุกคนจะเข้าใจนะครับในการทำคอนเทนต์ที่เหมาะสมในแต่ละแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ธุรกิจของคุณได้อย่างแน่นอนครับอย่าลืมติดตาม DIGI.FAQ ตอนต่อไปด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไขทุกข้อสงสัยเรื่องการตลาดออนไลน์ไปกับ DIGI.FAQ